ทุกคนเราวันนี้เราไปงาน Kick Off ของกรุงไทยแอคซ่านะคะจากแถวห้วยขวางนะคะแถวบ้านเราเอง เรานั่งรถไปห้านาทีเองค่ะ นี่คือหนุ้งนุ้ยนะคะ ผู้เลี้ยงที่สอนงานเราเองค่ะ เธอปิดทริปญี่ปุ่นได้ภายในหนึ่งเดือน โอ้โหโชคดีจริงๆที่อยู่ทีมหนุ้งนุ้ยนะคะซ้ายมือนี่ใครซ้ายมือนี่ใครพี่ก้องหรือเปล่านะ นี่คุณคุณพี่ก้องนั่นเองค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นหน้าตาในจอทีวีเนาะ หลายๆคนไม่รู้นะว่าพี่ก้องแกขายประกันของกรุงไทยแอคซ่าด้วยค่ะ ขายดีปิดทริปญี่ปุ่นไปแล้ว เปิดด้วยงานวิชาการเลยค่ะ มีความรู้ที่ไหนนะคะ เราก็ต้องตามไปฟังที่นั่นทุกครั้งนะคะ อ่ะพอพี่ก้องขึ้นพูดนะคะ ทั้งงานวิชาการเสียงหัวเราะมาเต็มค่ะ จบงานแล้วให้ทายไปไหนพวกเราไปไหน ติ๊กตักติ๊กตักให้ทาย มาถิ่นนี้ก็ต้องไปไหว้พระพิฆเนศค่ะ ลงมือทำไม่พอ ก็ต้องสายมูกันด้วยนะคะ ควบคู่กันไปเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ขอให้ทุกคนยอดปังๆ ได้มีโอกาสดูแลกรมธรรม์ลูกค้า ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ